กราบสวัสดีนะครับผมยินดีที่ได้พบกันกับคลิปสอนเล่นของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ragnarok Mobile Eternal Love วันนี้มาอยู่กับสายอาชีพที่ <laughs> ต้องบอกไว้เลยว่าคำโบราณนะครับเคยว่าไว้ยิ่งเกลียดยิ่งไม่ฟังยิ่งชังยิ่งเจอนะครับ assassin เริ่มเข้ามาอยู่ในใจของผมทีละนิดทีละน้อยนะครับเริ่มแกะกินหัวใจของผมและจากสายอาชีพที่ผมค่อนข้างจะจงเกลียดจงชังหลังๆมาผมชักจะเริ่มรักมันแปลกๆนะครับผมและวันนี้ผมจะขออนุญาตนำเสนออีกมุมหนึ่งของ assassin ซึ่งบอกไว้เลยว่าจะมีผลอย่างมากในช่วงตอน war แล้วก็ช่วงตอนคลาส3เข้ามานะครับเอามาให้ได้รับรู้ร่วมกันก่อนสำหรับคนที่รักในสายอาชีพนี้จะได้ไม่ท้อใจกันไปนะครับเพราะว่าสายมีดกับสายกาต้าก็ได้อธิบายกันไปหมดแล้วลองมามองมุมไกลนะครับมุมกว้างของ assassin กันอีกนิดหนึ่งกับวันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ mobile Eternal Love นะครับละเอียดยิบไปกับ assassin สาย Grimtooth
กะจะ gspotted
สาย Grimtooth นะครับสายแห่งโลกอนาคตซึ่งจริงๆว่าผมว่าปัจจุบันก็น่าจะมีคนเล่นกันอยู่พอตัวเพราะว่าสายนี้เป็นแค่หนึ่งใน2สายหลักของ assassin ที่สามารถทำให้มันโจมตีระยะไกลได้นะครับคือตัว Grimtooth แล้วก็ Soul Destroyer นะครับผมปัจจัยคือ Soul Des เนี่ยปกติเราจะไว้ฟาร์มมอนซะเป็นหลักๆมากกว่านะครับที่ Grimtooth เนี่ยนะครับด้วยความเอื้ออำนวยของตัว rune ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนมันใช้กาต้าคือสาย Soul เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้มีดนะครับ Soul Des เนี่ยแต่ในขณะที่ Grimtooth เนี่ยบังคับใช้กาต้าตัว Blood Tear นะครับผมทำให้มันโจมตีระยะกลาง 100% เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฟาร์มมอนส่วนใหญ่แล้วก็การฆ่าคนนะครับผมเรียกว่าฆ่าคนเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้นะครับข้อดีของมันเนี่ยก็คือการโจมตีระยะไกลหนึ่งแล้ว damage ที่ค่อนข้างจะดี rune ที่เอื้ออำนวยพอตัวแต่ก็หนักหนาอยู่ใช้ได้นะครับแล้วก็ระยะการโจมตีที่ไกลกว่าตัวที่เราขยาดยิ่งสิ่งที่ assassin ขยาดที่สุดนะครับทุกตัววิ่งเร็วหลายๆตัวนะครับรวมถึง Knight ขี่เป็ดด้วยคือ skill Hell Plant ของตัว Biochemist นะครับซึ่งมันน่ารำคาญมากๆแล้วเราจะเดินไม่ออกหนืดโดนโจมตีและยังตายได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวทำให้สาย Grim เนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะยืนหยัดได้มากกว่าสายอื่นๆด้วยความที่มัน out range นะครับอยู่ระยะไกลกว่าส่วนข้อเสียหลักๆก็คือมันต้องใช้เฟืองเยอะแบบเยอะมากทีเดียวนะครับ assassin ส่วนใหญ่ก็ใช้เฟืองเยอะอยู่แล้วแต่สาย Grim นี่คือหนักหนาเลยก็ว่าได้เพราะว่า rune เนี่ยมันอยู่ห่างกันมากนะครับ rune ที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัว Grim โดยตรงแต่กระนั้นแล้วถ้าเราว่าเราได้ rune ครบขึ้นมาเนี่ย DPS ต้องบอกเลยว่าถึงขั้นสุดแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสามารถจะ one hit คนได้ถ้าไม่ใช่ตัว Knight นะครับผมสามารถ one hit ผู้เล่นส่วนใหญ่ได้แล้วก็เป็น support ที่ค่อนข้างดีไม่จำเป็นต้องวิ่งถมเข้าไปเหมือน assassin คนอื่นถ้าสมมุติว่าเรามี assassin หลายๆคนในกิลด์นะครับผมเพราะเช่นนั้นแล้วด้วยความสามารถประโยชน์ทั้งปวงเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า assassin สาย Grim เล่นกันยังไงนะครับซึ่งอีกเช่นเคยนะครับผม ยังคงเรียงกันตามลำดับเดิมนะครับผม stat skill rune item แล้วก็เรื่องการเก็บเลเวลต่างๆนะฮะเริ่มกันตั้งแต่ตอนหลังช่วงเป็น Grim ซึ่งเหมือนเดิมนะครับผมเราจะเริ่มกันตั้งแต่ stat skill rune item แล้วก็เรื่องการเก็บเลเวลจิปาถะอื่นๆอีกมากมาย ใครอยากดูตรงจุดไหนเป็นพิเศษเนี่ยรบกวนเชิญ timestamp ด้านล่างนะครับเลือกรับชมได้ตามรายละเอียดที่ต้องการเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดของตัวคลิปนะครับผมจะลืมบุญคุณของผู้มีพระคุณไปได้อย่างไร คนที่สนับสนุนคลิปของเราตลอดมานะครับแว่นสายตาเกมเมอร์ Ophtus ครับผม <laughs> แว่นตาที่ได้รับการยอมรับว่าเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่สุดนะครับใส่และสบายตาสามารถเล่นเกมได้นานขึ้น มีเลนส์ที่ผลิตออกมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเป็นเทคโนโลยีที่ถูกเรียกว่า Retina X นะครับเลือกกำจัดเฉพาะคลื่นแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายทำให้ดวงตาสู้แสงได้นาน ไม่ปวดหัวนะครับและสำหรับคนที่มีค่าสายตาเนี่ยเราสามารถที่จะตัดแว่นนี้เพื่อเป็นแว่นสายตาประกอบกับแว่นเกมได้ด้วยนะครับด้วยดีไซน์กรอบที่ยอดเยี่ยมสามารถบิดงอทุบโยนทับได้เต็มที่นะครับถามว่าใส่ไปทำไม คุณเคยโดนทับที่ฟาร์มหรือเปล่าล่ะครับ และมีความรู้สึกที่ไม่รู้จะไปลงที่ไหนดี ผมถึงได้บอกว่าแว่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่สุดยังไงล่ะครับ Description ในการสั่งซื้ออยู่ข้างล่างนะครับผมและถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถใส่ gspot เข้าไปเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม อีกท่านที่ต้องขอบคุณก็คือ assassin ที่เก่งที่สุดในกิลด์ของเราเสมอมานะครับ คุณจ้ำคุณอินฟินิตนี่เองนะฮะผู้ซึ่งมอบ ID และความรู้ให้เรานำมาใช้สารคลิปนี้ให้ออกมาเป็นใยผ้าทอผืนได้นะครับเช่นนั้นแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พูดถึงค่า stat นะครับผม5 stat หลักของเราคือ Strength Agi Vit Int และก็ Dex นะครับผมค่าที่จะขาดไม่ได้คือ Strength Agi แล้วก็ Dex ในส่วน Vit Int นั้นจะขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นเป็นสายหลักหรือว่าเป็นสายฟาร์มนะครับผมสำหรับสายฟาร์มเนี่ยต้องบอกเลยว่าต่อให้เราไม่เล่น Grimtooth เป็นตัวหลักเราก็สามารถจะเน้นฟาร์มได้โดยที่เราจะอัพ stat เป็น Strength 99 นะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าเราต้องการ damage ที่สุดโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเราไม่มีอุปกรณ์เอื้อสำหรับ Grimtooth อย่างบัตเทีย หรือว่าอุปกรณ์และ rune ชิ้นอื่นๆ ที่จะทำให้ Grimtooth มันแรงพอ เราก็ต้องยิ่งอัด Strength ให้มันได้ damage สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ Dex พอที่จะฟาร์มได้ซึ่งปกติเนี่ยแค่ 20 หรือว่า 19 เนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอแล้วนะครับผมมอนที่เราจะฟาร์มหลักๆ คือปกติสาย Grim เนี่ยใช้ฟาร์มพวกเหมือน blacksmith เลยนะครับคือโคโบแล้วก็สติงอโนเลียนพวกนี้นะครับไอเคพวกนั้นเนี่ย หลบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับทำให้มันไม่ค่อยมีปัญหานักแต่ไอเคอาจจะหลบเก่งกว่าสติงนิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่ากดแล้วมันไม่โดนก็ค่อยหัก Int มาเพิ่มตัว Dex ก็ได้นะครับผมและจากนั้นเราก็จะลง Int กันยาวๆ เพราะว่าสาย Grim เนี่ยทิ้งฟาร์มเนี่ยค่อนข้างจะเปลือง mana มากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะกรณีที่เราเป็นคนที่ไม่มีbudget ด้วยไม่มีตังทำอาหารทานข้าวให้มันมี SP Discharge เยอะๆ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์เอื้อในการ ฟาร์มอย่างการ์ดโซฮีหรือการ์ดไข่หมุนนะครับ INT เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าจำเป็นมากทีเดียวนะครับในการลดต้นทุนในการฟาร์ม เพราะเราก็เน้นที่จะฟาร์มอยู่แล้วนะครับผมเช็คเช่นนั้นแล้วก็จะเป็น stat ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายฟาร์ม ส่วนสำหรับสายโจมตีสายหลักนะครับที่เน้นฆ่าคนเป็นหลักนะครับ เราจะอัพ AGI นำนะครับผมคือ AGI นี้เรียกได้ว่าต้อง 99 เลยก็ว่าได้นะครับถ้า 99 แล้วมันไม่คุ้ม อาจจะเอาไอ้สัก 94 95 เผื่อเอาไปลงอย่างอื่นบ้างนะครับดูจากความเหมาะสมนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าเราต้องการ flee ให้มากที่สุดที่จะอยู่ได้นาน เพราะว่าบางที Grimtooth เนี่ยถ้าสมมติว่าฝั่งนั้นเนี่ยใส่รถของนู่นนี่นั่นมาเยอะๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะหัก damage จากตัว assassin ไปได้พอตัวแม้กระทั่งเราจะ strength 99 เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะ one hit คู่ต่อสู้ได้ทำให้บางที two hit ก็เป็นเรื่องจำเป็น เพราะฉะนั้นการโจมตี 2 ครั้งเนี่ย strength 99 ไม่ใช่เรื่องหลักอยู่แล้ว ปัจจัยคือเราต้องอยู่ได้นานพอที่จะทำให้เราสามารถใช้ Grimtooth ได้ 2 รอบมากกว่า AGI เลยเป็นเรื่องหลักนะครับโดยเฉพาะตอนที่เราจะต้องเน้น flee ให้ได้สูงถึง 450 บวกบวกๆเพื่อกันการโจมตีจากทั้งเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับแล้วก็พวก hunter รวมถึงในคลาส3เนี่ยยิ่งต้องหนักเลยถ้าคือตอนถึงช่วงคลาส3เมื่อไหร่เนี่ย AGI มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้เต็มนะครับเพราะว่าทั้งตัว mechanic ด้วยแล้วก็ตัว Knight นะครับ skill พ่นไฟผลของมังกร rune Knight เนี่ยนะครับเจาะฮิตได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับทำให้ถ้า flee เราไม่เยอะพอเนี่ยเราอาจจะมองได้ง่ายๆนะครับแต่ในตอนนี้นี่ที่เป็นแค่ high class เนี่ย AGI แค่ 94ก็แต่จริงๆ 99 ก็ถือว่าเป็นเรื่องเหมาะสมอะถ้าสมมติว่าเราจะเอาให้อยู่ได้นานที่สุด แล้วก็สร้างผลเสียให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ DEX นี่คือยืนพื้นปกติจะอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ 40ถึง 30 หลักๆเลยให้เราเอาเพื่อนนะครับถ้าสมมติว่าอยากจะวัดว่ายังไงถึงจะ work เนี่ยถ้ามีเพื่อนให้เอาเพื่อนมาลองที่ PVP นะครับเพื่อนที่มี AGI 99อะลองมาใส่ Grimtooth ดูว่า AGI เท่าไหนถึงจะโดน ซึ่งพอโดนแล้วเนี่ยนะครับให้บวก DEX เพิ่มขึ้นไปอีกเผื่อกรณีที่เขาเนี่ยทานอาหาร หรือว่ามันมี buff ของคู่ต่อสู้ที่จะทำให้มันมีปัจจัยคลาดเคลื่อนนะครับคือสมมุติเรามี hunter เพื่อนเราหรือ ID ของตัวเราเอง Hunter Dex AGI 99 นะครับ แล้วก็ลองใส่ Grim ไปดู โดน Grim ที่ DEX 30 บวก 35 เนี่ยนะ ก็ให้อัพเพิ่มเป็น 40 นะครับ เผื่อกรณีที่เขากด Wind Walk ได้ AGI เพิ่มหรือว่ามี skill อะไรที่เป็นปัจจัยนะครับผม ที่เหลือให้หยิบมาลง Strength นะครับ แล้วก็อาจจะเผื่อถ้าเป็นกรณีที่ดีนะ ถ้าเราเป็นคนที่มอบครอบและมัธยัสถ์นะครับผมเอามาลง VIT ซะหน่อยประมาณ 20 19 หรือว่า 29 เนี่ยแล้วแต่ว่าเราเลเวลอะไรถ้าสมมติว่าตอนเวลประมาณ 90 เนี่ยผมก็อาจจะทิ้งไว้ที่ประมาณแค่ 19 เพียงพอ แต่ถ้าสมมติว่า 99 เมื่อไหร่เอา VIT มาลงอีกสักนิดนึงมันจะดีนะครับ การที่เรามีเลือดทำให้เราอยู่ได้กันการโดน one hit จาก double strafe หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีนี้ stat มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ไก่เกลี่ยเรียกกันไป Grim อาจจะไม่แรงเท่าที่ควร แต่อย่างน้อยเราได้รอดกด Grimtooth เรื่อยๆแน่นอนรวมถึงอัตราการรอดที่แบบไม่โดน one hit แล้วเราสามารถ backslide หนีมาได้นะครับเป็นอะไรที่สำคัญในการล่าคนนะครับสำหรับการอัพ skill นะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟาร์มหรือว่าตัวสาย เล่นเป็นหลักๆเนี่ยเราก็จะอัพกรณีคล้ายๆกันนะครับ คือ Improve Flee ต้องมาก่อนเลย 10 แต้ม Hiding 10 แต้มนะครับผมเราจะหยิบ Enchant Poison มาเพื่อเพิ่ม damage แน่นอนเป็น buff จำเป็นของ Assassin ในแทบจะทุกสายอยู่แล้ว Detoxify กันพิษนะครับจะมีประโยชน์อย่างมากในช่วงคลาส 3 เพราะว่าพิษจะมีใช้กันล้นหลามมากขึ้น Ambush นะครับผมด้วยกรณีจำเป็นที่สาย Grimtooth มักจะถูกประชิดตัว แล้วก็เปิดลูกไฟหาแก้วนะลูกไฟแก้วหาตัวเรานะครับเมื่อกรณีนั้นเกิดขึ้นเราจะ ambush สวนไปก่อนที่คู่ต่อสู้จะมีโอกาสและฆ่าทิ้งเสียนะครับในรวมถึงในกรณีที่ตอนเป็นคลาส3แล้วนะครับเราสามารถ backslide กลับด้าน backslide พุ่งเข้าไปหาตัวเขาเราสามารถใช้ ambush ฆ่าได้ด้วยนะครับในกรณีนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Improve Flee คงไม่ต้องพูดมากแล้วเพิ่ม flee เพิ่มอัตราการวิ่งไว Hiding เป็นส่วนจำเป็นในการใช้ Grimtooth อยู่แล้วนะครับกรณีที่จะใช้ Grimtooth ได้เราต้องมุดดินก่อน ทีนี้ 40 แต้มผ่านไปมาดู Assassin นะครับผมหยิบ Kata Mastery มา 10 นะครับ Grimtooth มา 10 Kata Mastery เพราะว่าตัว Grimtooth เนี่ยต้องใช้กาตาบังคับใช้เลยนะครับในการที่จะกด Grimtooth ได้นะครับซึ่งต่อให้ไม่บังคับใช้เนี่ยเราก็ต้องอัพ Kata Mastery อยู่แล้วเพราะว่าอาวุธที่มีผลกับ Grimtooth น่ะคือตัว Blood Tear ซึ่งเป็นกาตานะครับผมเพิ่ม damage Grimtooth 50% เราต้องการ Kata Mastery ในกรณีเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ Enhance Enchant Poison ทำให้ Active พิษของตัว Thief เราแรงขึ้นนะครับแล้วก็ Backsliding เอาไว้หนีแล้วก็เข้าสู่สภาวะ Hiding โดยไม่ต้องกดนะครับจำเป็นอย่างยิ่งในเวลา Guild War ผ่านไป 40 แต้มเรามาดู Assassin Cost กันบ้างนะครับ skill ที่จำเป็นจริงๆ มีอยู่แค่ 25 แต้มเท่านั้น ก็คือ Advanced Kata Mastery นะครับบวก damage คาตาเป็นเปอร์เซ็นต์กันซะหน่อย ตัว Enchant Deadly Poison buff ขั้น 2 นะครับผมใส่คู่ร่วมกับ buff ขั้น 1 ของ Thief ได้ แล้วก็ตัว Enhance Hiding นะครับที่จะทำให้เรากด skill แล้วเนี่ยยังติด Hiding อยู่ก็จะเป็น 25 แต้มนะครับผมอีก 15 แต้มเนี่ยจริงๆจะอัพอะไรก็ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัว rune Critical ของ Grimtooth ทำให้ Grimtooth สามารถ Critical ได้ Critical ของ Grimtooth ไม่ได้นับเป็น Critical ตามปกตินะครับผมคือมันไม่บวก crit damage คือต่อให้อัพ Assassination Hard เนี่ยมันก็ไม่บวก Critical Damage นะครับตอนที่ Grimtooth ติด cri เพราะฉะนั้นไร้ประโยชน์นะครับส่วนใหญ่เราก็จะเลือกอัพ Sonic Bow นะครับผมคือบางคนสาย Grim ก็ชอบหยิบ Sonic มาเล่นกันขำๆเพราะไม่ฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรให้อัพอีกแล้วแหละครับอยากอัพอะไรก็อัพเพิ่ม Ambush มาอีกหนึ่งแล้วก็ที่เหลืออัพอะไรให้เต็มที่เอาให้มันติด Job Breakthrough ก็พอนะครับผม ปาดไป 40 ทีนี้เราก็จะสามารถอัพแต้มต่อได้นะครับก็คือ 30 แต้ม Job Breakthrough เราจะอัพอะไรกันบ้าง หลักๆ คือเราจะอัพตัว Enchant Deadly Poison กันก่อนนะครับแล้วก็ตัว damage ของตัว Enchant Deadly Poison เนี่ยคือจะเพิ่มสูงที่สุดเลยรวมถึงตัว Physical Penetration ด้วยนะครับที่จะทำให้ Grimtooth เนี่ยแรงขึ้นมาอีกมากโขเลย ในส่วน damage ถ้าเป็นสายฟาร์มเราก็จะอัพตัว Advanced Kata Mastery นะครับแล้วก็สายฆ่าคนที่โรคจิตหน่อยๆถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะอัพตัว Improve Flee ก่อนนะครับแล้วแต่ว่าเราเล่นเป็นอะไรถ้าเล่นเป็นฟาร์มเราก็อัพตัว Advanced Kata Mastery มาให้ damage เพิ่มถ้าเล่นฆ่าคนแล้ว Job Breakthrough คือมันยังไม่ได้แบบ 30 แต้มตอนนี้คือมันมี job มัน spare ได้จำกัดอยู่เอามา Improve Flee บวก flee 5% เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ จะทำให้คนส่วนใหญ่ตีเราไม่ค่อยโดนนะฮะ 30 แต้มก็จะมีตัวนี้ 10 แต้มนะครับ Advanced Mastery 10 แต้มImprove Free 5 แต้ม และ 5 แต้มสุดท้ายของ Breakthrough เราก็จะมาลง Enhance Hiding ที่จะทำให้เรา Move Speed เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราสามารถเล่น combo Ambush Grimtooth หรือว่าเราสามารถหนีจากสถานการณ์เลวร้ายในช่วง Guild War ได้ง่ายขึ้นก็จะเป็นอันหมดแล้วครับผมสำหรับการอัพ skill rune นะครับคือส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นข้อดีทั้งข้อเสียของตัว Assassin เพราะมันใช้เยอะซะเหลือเกินแต่ต้องบอกเลยว่าสาย Grim เนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า rune มันไม่ได้เกาะกันอยู่ ตัว rune damage ของตัว Grimtooth เนี่ยอยู่ตรงซ้ายล่างนี่นะครับในขณะที่ตัว rune critical ซึ่งสำคัญกว่าเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับสำคัญกว่าเพราะมัน boost damage ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว critical ถ้าไม่ crit เนี่ย Grim damage พื้นฐานเนี่ยจะอยู่อาจจะอยู่ประมาณ 30,000 40,000 แล้วถ้าติด crit ขึ้นมาเนี่ย damage จะอยู่ที่เกือบแสนเลยทีเดียวนะครับทำให้เราต้องหยิบมาก่อนนะฮะ rune ที่ใช้ถ้าเป็นสายฟาร์มจะอยู่ที่ประมาณ 70 เฟืองนิดๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ตัวแรกที่จะได้คือตัวนี้นะครับทำให้โอกาสติด Grimtooth cri 5%สร้างความเสียหายเพิ่มบาดเข้าไป 1 ดอกนะครับผมและเราก็จะขึ้นเอาตัวตรงกลางนี่เลยนะครับผ่านอีก 20 เฟือง แล้วก็เอาตรงนี้นะครับเป็นตัวสำคัญอีก 1 ตัว ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับผม 5 เฟือง รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 66 เฟืองนะครับผมจำเป็น 66 เฟืองจำเป็นในการที่จะทำให้สายฟาร์มเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะแวะเอาไซส์ที่ต้องขึ้นมาเอาข้างบนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่า critical rune เนี่ยสำคัญกับ Grimtooth แต่เป็นเพราะมันผ่านตัวโจมตีขนาดกลางด้วยนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของสายกาต้าอยู่แล้วนะครับเราจะแวะเอาตัว against medium size ด้วยอีก 2 ตัวนะครับแล้วตัวไหนที่มันอยู่ใกล้ๆที่เป็น damage เพิ่ม attack อย่างนี้เนี่ยหยิบมาให้หมดเลยนะครับฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือ เท่านี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นอันหมดสิ้นของสาย Grim ฟาร์มแล้วนะครับเราจะใช้ rune แค่ประมาณนี้และที่เหลือก็คือแวะหยิบตัว Attack มาให้หมดนะครับในการที่จะฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพ พอมาถึงจุดขั้นต่อระหว่างการเป็นสายฟาร์มกับสายที่แท้จริงนะครับเพราะว่า rune มันไกลเหลือเกิน ในขณะที่เราจะเอื้อมถึงได้เนี่ยนะครับ rune ตัว Grimtooth เนี่ยต้องใช้ถึง 98 เฟืองกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งมันเยอะพอตัวเลยทีเดียว เยอะจนเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าคำนวณดีๆแล้วกับการที่จะเพิ่ม damage Grimtooth ขึ้นอีกนิดหน่อยเนี่ย 98 เฟืองเราสามารถที่จะเลือกแวะหยิบ rune มากมาย ที่จะช่วย boost damage ของเราได้ดีกว่า rune Grimtooth ซึ่งในความโชคร้ายในความโชคดีในความโชคร้ายอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับผมในขณะที่เราก้าวไปถึงตำแหน่งของ rune Grimtooth นะครับ rune แรกคือตัว rune ขั้น2นะครับผมที่ใช้เฟืองไม่เยอะมากนะแค่ 12 เฟืองในการหยิบ rune แรกเนี่ยในระหว่างทางเราสามารถเลือกหยิบอันอื่นได้ก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นนะครับอย่างเช่น rune เบิก damage พิษนั่นเองนะครับ rune ที่เราคุ้นเคยในคลิปแอดอื่นๆผมก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับแวะหยิบก่อนที่จะไปที่อื่นนะครับรวมถึง rune ที่เจาะเกราะอย่างเช่น rune ตัวต่อต้านพิษเนี่ยนะฮะเพิ่มโอกาสทำลายเกราะป้องกันเนี่ยหยิบมาก่อนนะครับมีเท่าไหร่หยิบมาให้หมดก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนไปหยิบ rune Grimtooth นะครับผมเอาอะไรได้เนี่ยเอื้อมมาให้ถึงมือนะครับและในระหว่างหยิบข้ามไปถึง rune Grimtooth เนี่ยระหว่างเส้นทางเนี่ยมีอะไรให้หยิบอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากด rune Grimtooth ไปเลยเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ผ่าน rune สำคัญบางอันที่เราสามารถแวะหยิบได้อย่างเช่นอันนี้นี่เองนะครับผม Against Demi Human นะครับตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยมันนักฆ่าคนอยู่แล้วแวะหยิบซะหน่อยไม่เสียหายนะครับรวมถึงถ้าสมมติในระหว่างทางเราแวะหยิบ rune damage อันไหนได้เนี่ยอย่าลืมแจ๊ะ rune damage มาให้หมดด้วยนะครับผมระหว่างทางเนี่ยต้องเสีย rune ไปเยอะมากนะครับเราต้องผ่าน rune ตัว Soul Breaker ซึ่งเราไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นอะไรที่ลำบากมากทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ก้าวด้วยความระมัดระวังนะครับค่อยๆค่อยๆ up ค่อยๆผ่านไปนะครับมีอะไรหยิบระหว่างทางอย่างที่ผมบอกก็หยิบมาให้หมดนะฮะหรือไม่เช่นนั้นจะถอนตัวไปหยิบ rune พิษทางด้านขวาพวก Poison 1 Poison 2 ก็ก่อนเนี่ยจัดว่าไม่น่าเกลียดนะครับปัจจัยคืออย่าลืมเด็ดขาดนะครับนี่ rune Enchant Poison 2 พวกนี้นะฮะ24 rune เนี่ย ผ่านตัว rune ที่มีประโยชน์มากมายก็อาจจะลองหยิบมาใช้ดูกันได้นะครับผมปัจจัยที่ต้องพูดก่อนเลยก็คือตัว Critical Damage เนี่ยไม่มีผลนะครับกับตัว cri ของ Grimtooth ดังนั้นอย่าไปหยิบตัว rune Critical Damage มานะครับ rune ที่เราต้องการที่เป็น rune แยกเนี่ยคือ rune ตัว Against Medium Size แล้วก็ Against Demi Human นะครับที่เหลือก็คือพวก rune พิษต่างๆแล้ว rune Grimtooth ก็นั่นแหละฮะ มีตังเมื่อไหร่ก็ค่อยแวะมาเอายังไงก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายสายปลายทางอยู่แล้วเลยเสีย rune กันไปมากโขอันเป็นที่มาของข้อเสียที่ผมพูดตอนแรกนะครับว่าสาย Grim มันเสีย rune เยอะนะครับ rune มันแยกห่างกันไปหน่อยก็เป็นอันว่าหมดเรื่องหมดราวนะครับใช้ rune กันไปประมาณ200 rune ก็น่าจะประกอบกิจการได้สำเร็จลุล่วงนะครับสำหรับสาย Grimtooth ในส่วนของเครื่องสวมใส่มาดูกันอย่างแรกเลยดีกว่าอันแรกที่จะหลีกหนีไม่พ้นจริงๆอยู่แล้วนะครับผม Blood Tears นะครับสุดยอดอาวุธของสาย Grim เรียกกันว่ากาต้า Grim นั่นเองสาเหตุเป็นเพราะว่ามันทำให้ Grimtooth damage แรงขึ้น 50% รวมถึงการที่เราอัพคาต้าเมอร์เตอรี่จะทำให้คิดบวก40ด้วยนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตัวสาย Grim ถึงอัพ DEX ไม่เยอะมากนักเพราะว่ามันจะเจาะฟรีของคู่ต่อสู้ได้ดีค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับแล้วก็การอัปเกรดอุปกรณ์ที่ไม่แพงมากแต่บวกอะไรไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นกาต้าที่ใช้การได้ดีที่สุดแล้วสำหรับสาย Grim นะครับไม่เสียทุนมากเกินไปราคาอยู่ที่ 300,000 เองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ไม่เยอะนะครับผมในส่วนของคนที่เล่นเป็นสายฟาร์มไม่ได้มีบัตรเทียใช้เนี่ยจริงๆบัตรเทียมันราคาไม่แพงอย่างที่บอกนะครับซื้อมาใช้ก็เป็นอะไรที่ดีมากแต่สมมติว่าอยากจะใช้กาต้าตัวอื่นในการฟาร์มเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นสาเหตุที่ว่าผมให้อัพ strength 99กันนะครับเพื่อที่เอามาทดแทนการที่คุณไม่อยากจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะครับทำไงก็ได้ให้ค่า monster ตายทีเดียวก็ถือว่าเพียงพอในส่วนโล่และถุงมือนะครับยืนพื้นเลยก็จะใช้เป็นโลซาบาสเดตสาเหตุเป็นเพราะว่า cri ของ Grimtooth นะครับฟังดีๆนะ มันไม่เจาะเกราะนะครับผมมันเป็น cri ที่บวก damage ตรงปลาย แต่คือไม่นับการเจาะเกราะรวมเข้าไปด้วย ดังนั้นเราสามารถใส่อุปกรณ์เจาะเกราะเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับปกติเราก็ใส่โรซ่านี่แหละเป็นตัวยืนพื้นในช่วงข้อมือนะครับผมราคาไม่แพงเจาะรูง่ายนะครับสำหรับส่วนคนที่ล่ำซ้ำมากกว่านี้ก็มือมารเลยครับผมบวกทั้งเลือดบวกทั้ง flee อัพเพิ่มได้ฟรีได้เลือดเพิ่มแล้วก็ตอนอัพไปถึงขั้น 4 ถ้าบวก 10 เนี่ยโจมตีระยะประชิดแรงขึ้น 5% ถึงแม้ Grimtooth จะเป็น skill ระยะไกลแต่ด้วยความที่ assassin เป็นตัวสายโจมตีระยะใกล้เนี่ยมันยังนับว่าเป็นการโจมตีระยะประชิดอยู่นะครับฉะนั้นแล้วมือมารสำหรับคนรวยก็จัดกันไปได้เลยนะครับในส่วน 2 อันที่อยากจะพูดถึงอีกก็คงเป็น Memory Book นะครับเพราะว่าเราเน้นฟาร์มเนี่ยในส่วนฟาร์มนะเราจะเลือกเน้น monster ที่ defense น้อยอยู่แล้วนะครับแต่งั้นโลซ่ามันจะไม่ค่อยมีผลมากเอาตัว Memory มาช่วยลด mana ในการฟาร์มทำให้เราเปลืองตังค์น้อยลงเนี่ยจะยอดเยี่ยมไปเลยนะครับแล้วก็ตัว Wink Bracelet นะครับสำหรับสาย cri นะฮะแอดกาตาเนี่ยที่มีแหวนตัวนี้ใช้อยู่แล้วเนี่ยสามารถสับแหวนนี้มาให้เวลาเราฟาร์มเล่นสาย Grim ได้เพราะว่าด้วยความที่ AGI เรามันพอมีอยู่บ้างนะครับฟรีมันได้จาก skill improve ฟรีอยู่แล้วเนี่ยจะบวก Attack ต่อให้เราอัพ AGI น้อยเนี่ยก็ยังบวก Attack อยู่ส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็น option เสริมสำหรับคนมีแหวนนะครับไม่จำเป็นต้องไปดันทุลังซื้อแหวนมานะเพราะว่าราคามันไม่ถูกนะครับผมเกราะนะครับหลักๆเราก็ใส่อยู่อันเดียวไทยนะครับผม Attack บวก 8% จัดว่าตอนนี้ในเวลานี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่อยากจะพูดถึงอีกก็คงเป็นเสื้อโจรที่จะบวก Magic Defense แล้วก็ตัว AGI พอตัวเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะบวกค่า flee ของเราประมาณหนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่า flee ตัวเองไม่พอแต่ใน patch นี้เนี่ยที่คิดว่าค่า flee หลักๆ เราพออยู่แล้วนะครับคลาส3ยังไม่มาเนี่ยเอาไทมาใส่เนี่ยจะดีกว่านะครับผมเสื้อคลุมนะครับก็คงไม่พ้น Ancient Cape นะครับผมเจาะเกราะในอีกส่วนหนึ่งที่สามารถใส่ได้คือตัวคลุมฟ้านะครับที่จะบวก flee ให้กับตัวเราแล้วก็บวก strength อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับจะมีไม่มากนะครับตัวเสื้อคลุมรองเท้าเราใส่หลักอยู่3คู่คือสายฟาร์มใส่ชูอัพขั้น3นะครับเอา SP 5% มาใช้สำหรับ สายปกติเราจะใช้เท้าแมวฐานะปานกลางนะครับเอา AGI 6 มาเพิ่มฟรีแล้วก็ Max HP 500 Move Speed ธรรมดาทั่วไปสำหรับคนมีกระตังก็ rune ชู rune boots ครับผมบวก Attack เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาทำ damage ได้มากโขแต่ราคาก็ไม่น่ารักตามนั้นเลยนะครับในส่วนเครื่องประดับนะครับเราก็จะใส่ไม่ powerful ring ก็จะเป็น AGI Pin นะครับหรือจะใส่ตัว Strength Ring อัพขั้น 4 ไม่ต้องอัพขึ้นเป็น powerful ring ก็ได้นะแล้วก็หารูเจาะใส่อย่างอื่นเอาไปแทนนะครับผมก็ถือเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับปกติคนเอา AGI Pin ก็คือมาเอาตัว AGI หลักๆเพิ่มค่า flee แต่ตัว powerful ring เนี่ยมันจะแจ๋วกว่าสำหรับผมตรงที่มันบวก attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวก strength จำนวนมากซึ่งเพราะว่าตัว AGI Pin มันบวกเป็น equip attack speed ในขณะที่ตัว powerful ring บวกเป็น attack เปอร์เซ็นต์ด้วยแหละ equip attack speed มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเป็นหลักๆอยู่แล้วนะครับเลยค่อนข้างจะเชียร์แหวน strength มากกว่าเท่านั้นเอง ในส่วนตัวก็จะหมดเท่านี้นะครับผมในส่วนหัวก็คงจะหนีไม่พ้นเบเล่เบเล่นะครับผมนี่เลยนะครับ Attack 5% เรียกว่าน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับคนไม่มีกระตังนะครับในส่วนใบหน้าเราก็จะใส่เป็นฮอกกี้นะครับตีคนแรง ปากก็ใส่เป็นปากโจรนะครับตีคนแรงอีกเช่นเดียวกัน หางก็นั่นแหละครับผมหางหมาป่าถ้าไม่มีตังส่วนหลังก็ปีกครับปีกแดงถ้าไม่มีตังใช้เวลาเอา ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีตังทุกอย่างก็จะแก้ไขปัญหาที่อย่างยอดเยี่ยมเลยครับใส่ของกาชาให้หมดง่ายนิดเดียว <laughs> เสียตังค์นะครับผมก็สุดแท้แล้วแต่ความสามารถแล้วก็ทุนทรัพย์กันไป ก็จะหมดในเรื่องของสวมใส่แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการฟาร์มนะครับผมของสาย Grimtooth ผมจะไม่ขอใช้คำว่าเก็บเลเวลนะผมจะขอใช้คำว่าฟาร์มเพราะว่า Grimtooth เนี่ยปกติเขาไม่ค่อยได้หยิบเอามาเก็บเลเวลกันเท่าไหร่แต่คือไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะครับแต่ปกติคือเรามันเหมือน blacksmith แหละฮะคือสถานที่เก็บเวลของมันค่อนข้างจำกัดนะครับสาย Grim เพราะว่าเราอยากจะได้สถานที่ที่มีมอนยืนเรียงกันเป็นเส้น หรือเป็นกลุ่มใกล้ๆกัน อย่างเช่นพื้นที่ covert นี่เป็นต้นนะครับผมท่อน้ำอันแสนเลื่องลือของกลาสเซมนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มอนเนี่ยเลือดไม่เยอะมาก defense ไม่เยอะมาก ตรงตามความต้องการของสาย Grimtooth และยังเป็นจุดที่มอนเนี่ยเกิดใกล้ชิดกันพอตัวโดยเฉพาะเวลาที่เราฆ่ามันทีๆเนี่ยมอนมันจะเกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คือมันจะเกิดกระจุกกระจุกกันทำให้เราสามารถใช้สาย Grim อย่างมีประสิทธิภาพได้ณจุดนี้นี่เองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการฟาร์มไปที่อื่นเลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับแต่ว่าค่อนข้างยากอย่างเช่นโคโบหรือออกวิเลจอย่างเงี้ยซึ่งในตอนที่เป็นออกวิเลจกับโคโบอ่ะตอนที่เราเก็บเวลคือเวลมันจะใกล้ๆกันคือประมาณเวล70ใช่ไหมออกเวล70เราก็ต้องเก็บประมาณเวล60 70ในช่วงนั้นเนี่ยคือ Grimtooth เราน่าจะยังเบาเบาจนไม่สามารถจะ one hit ได้คือปกติสาย Grim เนี่ยจะพยายามทำไงก็ได้นะครับให้มัน one hit ได้เพราะฉะนั้นสายฟาร์มเลยได้อัพ strength 99 อย่างที่ผมอัพอยู่ตอนนี้นะครับผมซึ่งแม้กระทั่งในตอนนี้ผมก็ไม่สามารถจะ one hit ได้นะครับเพราะว่าของก็ไม่ได้ตีบวกเยอะรวมถึง อาวุธที่ไม่ใช่บัตร tier ด้วยนะครับแล้วก็ orb เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวพอตัวเลยว่าเราต้องการ orb นะครับ orb ที่จะบวกตัวโจมตีระยะใกล้นะครับแล้วก็ orb ignore defense ถ้าสมมุติว่าหามาได้นะครับผมแล้วก็พวกการ์ดสร้างความเสียหายต่อพวกเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถทำ damage ได้กับตัวเหล่านี้มากขึ้นเช่นนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันก็จะเหมือนกับการโจมตีไกลระยะทั่วไปนั่นแหละครับผมเราจะยืนแล้วก็ Grimtooth ตอนแรกอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันยืนแยกกันแต่หลังจากที่ฆ่ามอนไปสักพักนะครับมันก็จะยืนกระจุกกันเองนะฮะต้องรอไปก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ทานอาหารนะฮะอาหารนี่ก็แนะนำเป็นอาหารเหมือนกับตัว blacksmith เลยคือไอ้ Fantasy Fish Soup นะครับเพราะมันบวก Ignore Defense นะฮะตัวสติงมี Defense อยู่ 125 แต่ถ้าไปที่ที่ไม่มี Defense แล้วก็ตัวทานอาหาร Physical Penetration ก็ได้นะครับหรือจะทานอาหารบวก Attack ปกติก็ได้เนี่ยฮะมันจะเริ่มเกาะกันเป็นก้อนแล้ว damage เราจะเริ่มตีอย่างน้อย 2 ตัวเป็นหลักนะครับเห็นไหมซึ่งผมแปลกใจมากว่าทำไมเอฟเฟกต์มันไม่ขึ้น เพ <laughs> ราะเอฟเฟกต์คนอื่นเขาก็ขึ้นนะผมลองรีเกมใหม่ด้วยผมงงมากเลยว่าทำไมเอฟเฟกต์ Grimtooth ไม่ขึ้นหมดความเท่เลยฮะแต่เนี่ยฮะมันจะเกิดอย่างน้อยใกล้กัน 2 ตัวเนี่ยเราก็จะได้ 2 ตัวเป็นอย่างต่ำสบายๆนะครับผมทั้งตัว damage EXP แล้วก็ของถ้าเราสามารถจะ one hit ได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ยากนะฮะคือแค่เปลี่ยนเป็นบัตร tier ก็ช่วยได้มากแล้ว รวมถึงตัวการ์ดแล้วก็ อาหารเนี่ยน่าจะ one hit ได้สบายๆนะครับแล้วเมื่อ one hit แล้ว rune ด้วยนะครับคือ rune ผมแทบไม่ได้อัพเลยคือ rune ก็อัพไปตามที่เห็นกันเมื่อกี้แล้วมันยังเหลือ rune อีกเป็นแสน rune เลยนะครับที่สามารถไอตัวแสนตากิวเนี่ยที่สามารถเอาไปอัพเป็นตัว Attack Refine Attack อื่นๆเนี่ยซึ่งคงจะ one hit ได้ไม่ยากเลยมันจะฟาร์มได้ประมาณวันหนึ่งอ่ะล้านหนึ่งอย่างต่ำแน่ครับคือได้ประมาณ 600,000 จากเซนีแล้วก็ได้พวกหินดินไอ้รัดแร่ดินจากตัวนี้ประมาณ50 40 50 ก้อนนะครับแล้วก็อื่นๆอีกจิปาถะมากมายนะครับผมก็สภาพประมาณนี้นะครับในจุดอื่นที่ฟาร์มได้ก็ตาม blacksmith หรือไม่อย่างนั้นก็คือเน้นทำ damage แรงแล้วไปอยู่ในจุดที่มอนเลือดเยอะก็ได้นะครับบางตัวพังแต่พังไม่ค่อยนิยมเพราะว่าเราจะเน้นโจมตีกลางเป็นหลักToy Factory ก็ถือว่าเป็นจุดที่เราฟาร์มได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องดูของดีๆหน่อยนะครับจุดคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ง่ายสุดแล้วท่อน้ำเนี่ยฟาร์มได้ตั้งแต่เวล80 นิดๆนะครับเพราะเลือดพวกนี้ไม่เยอะตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว damage ของเรามันจะคงตัวตั้งแต่ตอนประมาณ80 กว่าๆแล้วตอนที่เราได้ Enchant Poison เต็มนะครับคือหลังๆมาเนี่ยมันจะเริ่มเป็นแบบ Job Breakthrough แล้วที่จะช่วยเพิ่ม damage เพิ่มเติมเนี่ยแต่คือตอนที่เราแบบรีด damage ได้แบบ peak ๆอ่ะคือตอนช่วง80 กว่าๆ85 86เนี่ยเราก็มาอยู่กับสติงได้แล้วนะครับแล้วก็อยู่ยัน 99 ได้เลยใครที่มีของเหนือกว่านั้นก็เรียนเชิญ Toy Factory ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มได้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มก็เรียกได้ว่าเป็นเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผมสำหรับ Assassin สาย Grimtooth นะครับผมซึ่งเป็นสายที่ผมว่าน่าจะสร้างชื่อ Assassin ได้มากเลยทีเดียวถ้าสมมุติว่าเริ่มหยิบมาเล่นกันอย่างจริงจังเพราะว่ามันจะทำให้คนน่าจะดูหมิ่นแคลน Assassin น้อยลงไปนิดนึงนะครับประโยชน์ในส่วนของลงหอเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมมันสามารถอยู่ข้างล่างได้นะครับระยะ Grimtooth ค่อนข้างโอเคสามารถทำเหมือนตัวพวก wizard ที่ยืนอยู่ข้างล่างแล้ว Grimtooth ข้างบนแต่คือประโยชน์มากกว่าคือการอยู่ข้างบนแล้ว Grimtooth บอสมันจะเหมือนกับการที่เอาฮันไปยืนอยู่บนหอนะครับตรงที่ว่าบอสมันเดินหนีเรายังสามารถยิงไล่ได้นะครับปัจจัยที่ต่างกันคือ assassin มีฟรีที่สูงกว่ามากนะครับทำให้บอสส่วนใหญ่เนี่ยตีไม่ค่อยโดนนะครับยิ่งสาย Grim ที่จะเน้น AGI เป็นหลักเนี่ยทำให้เราสามารถยืนทนได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับและเป็นสายอาชีพนักฆ่าประจำ guild war เลยก็ว่าได้นะครับถือเป็นสายที่ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าตัวเองเล่นแล้วมัน assassin ที่ตัวเองเล่นมันไม่ตอบโจทย์มันไม่โหดหรือว่ามันไปทางไหนไม่สุดสักทีนึงเนี่ยลองมาเล่น Grimtooth เองอาจจะสร้างประสบการณ์โลกใหม่ให้ทุกๆท่านเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งก็พยายามนำเสนอทุกข้อมูลที่ผมมีความรู้พอที่จะให้ได้แล้วนะครับหากใครมีข้อสงสัยอันใดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถถามกันข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไนท์ที่นี่ gspot นะครับคงต้องฝากทุกคนกด like กดแชร์ Subscribe และวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมช่วงนี้ช่วงเทศกาลอย่าลืมเข้ามาเสพความสุขกันให้มากๆนะครับผมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ